ครับ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jang Indy นะครับ วันนี้ เรา เป็นคลิปแรกนะครับ ผมจะเปิดศักราชคลิปแรกก็เลย อยากทำอะไรที่แปลกแนวนะครับ วันนี้เลยซื้อ เครื่อง นะครับ ซูชิ นะครับ ทำซูชิสไตล์อินดี้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะ ก็เดี๋ยวสักครู่นะครับ ก็เดี๋ยว ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด ครับ ก็ ขั้นแรกนะครับ ผมจะหั่นปลาหมึกก่อน นะครับ อันนี้คือปลาหมึก ตัวใหญ่ปลาหมึกอินโดนะครับ ผมก็ จะมีสอง position นะครับอันนี้อันนี้ทานสดนะจะทำ ซาซิมินะแล้วก็อันนี้ จะไปทำหน้าซูชินะครับ ก็เดี๋ยวหั่น เนี่ยครับสักครู่ แถวบ้านผมเรียกตั้งโอนะครับตั้งโอ อ๋อ เดี๋ยว สักครู่เดี๋ยวเราจะมาทำ จัดรูปแบบจานนะครับ แล้วก็จะมีสาหร่าย สาหร่ายทะเล นิดหน่อยนะครับ ก็จะเป็นซูชิด้วย แล้วก็จะเป็น อ่า อ่า ครับ อันนี้ก็จะเป็น ซาซิมินะครับ เป็นสดๆ แล้วก็อันนี้จะเป็นซูชิ หน้าตาน่ากลัวหน่อยนะครับ ปั้นไม่เป็นครับ เพราะใช้ข้าวไทยฮะ อนุรักษ์ของไทยใช้ของไทยกินของไทยนะครับ แต่สไตล์ญี่ปุ่นนะครับ นี่ครับ อันนี้สาหร่ายกับ มาโกโร่นะครับ มาโกโร่มินินะฮะบะ เรียกอะไรล่ะ ปลาสบะบ้านเรานี่นะฮะแล้วก็อันนี้ปลาหมึกนะครับดองและโชยุอ๋อ เดี๋ยวหลังผมจะทำคลิปให้นะครับ อันนี้โชยุทำเองนะครับ ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก อย่าลืมนะครับ แมกกาเลตนะครับ อันนี้ก็ดองนี่ฮะ เสร็จแล้ว นี่นะฮะ อ่า นี่เดี๋ยวจะลองเปิดดูนะครับ ว้าววาซาบิ handmade ทุกอย่างครับ นี่กำลังจะทำไข่หวานนะฮะ ไข่หวาน ครับจะลอง test ดูนะฮะ ใช้ได้ก็ได้ครับ ไม่ได้ก็ทิ้งไปนะครับ อาจารย์ยิ่งศักดิ์บอกไว้ นะครับ ใกล้สำเร็จแล้วครับ ตอนนี้ ก็ขอโทษทีนะครับที่ไม่ได้ทำ ไฮไลท์ให้ดูนะครับ เพราะว่า คนเดียวนะครับ เพราะว่าถ่ายไปด้วยทำไปด้วยมันจะลำบากนะครับ เราก็ต้องอ่าถ่ายทำหนึ่งขั้นตอนแล้วก็ มาทำ แล้วก็มาถ่ายนะครับทำหนึ่งขั้นตอนแล้วก็มาถ่ายนะฮะ มือใหม่ครับ ก็ยังไงช่วยฝากกด subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่อง jang indy นะครับ มือใหม่ นะครับ น้องใหม่มา ไม่รู้จะแรงหรือเปล่านะครับ ว่า ช่วงนี้ยูทูบเบอร์ก็เยอะเหลือเกินนะครับ สู้เขาก็จะได้ไหมนะนะครับ หลังโควิดนี้ ก็ยังไงฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผม jang indy ครับ เดี๋ยว ต่อไป จะดูการจัดจานดีกว่านะครับ เดี๋ยวเหลืออ่า มีผักนะครับ อันนี้ซอยเรียบร้อย ครับ ก็เดี๋ยว ว่ากัน ครับ เรียบร้อยครับ หน้าตานะฮะ นี่โชยุทำเองนะครับวาซาบิแห้ง วาซาบิผงนะครับนี่ ซุปเต้าเจี้ยวนะครับปลา หัวปลาทอดนะครับอันนี้ อันนี้ก็หน้าตาน่าเกลียดนะครับ แต่รับรองว่าอร่อยนะฮะ อันนี้เรือชูโรงครับพระเอกของเรา ขอไทยๆนะครับจิ้มซีฟู้ดนะครับ วันนี้อาจจะแซ่บหน่อย ครับ อ่า งั้นก็ คลิปแรกนะครับ เดี๋ยวจะรีวิววิธีการทำนะครับ แต่ละอย่างแต่ละอย่าง นะครับ ผมก็เพิ่งหัดทำนะครับ ยังไงก็ ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมขอฝากช่อง jang indy ไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝาก กด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมครับช่อง jang indy นะครับ สรรหาสาระ ดีๆนะครับ ที่ ประหยัดนะครับ แต่ดูหรู ให้เพื่อนฝูงได้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมครับช่อง jang indy นะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจติดตาม คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็ขอผิดพลาดประการใดก็ขอฝากอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ต้องเล่นนี่ก่อนเลย แซลมอนแซลมอนฮะ จุดโชยุนะ นิดนึงนะครับ แบบโอมาเซะ อืม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ลองทำดูนะครับ